สวัสดีครับท่านผู้ชม นี้เป็นบรรยากาศที่ด่านสองแม็ก สปป.ลาวนะครับ แขวงจำปาสัก ตรงนี้เป็นตรงจุดรับแรงงานคนลาว จะมีรถโดยสารมารับนะครับทุกวันนะครับ
ถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึง
คนลาวแห่กันกลับบ้านเกือบทุกวันนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นแม่ค้าพ่อค้าขายของนะครับ ที่ด่านสองแม็ก เป็นบรรยากาศตอนเช้า นี่จุดรวมตัวกันนะครับทุกคน แรงงานลาวรอขึ้นรถโดยสาร เพราะว่าตอนนี้ของยังไม่มาครับจากฝั่งไทย ผู้โดยสารจะรอรับของฝั่งลาวนะครับทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ คนกำลังแห่กันเข้ามานะครับทุกคน อันนี้จะมีผู้โดยสารบางคนนะครับ จะแยกจะแยกกันอยู่นะครับ รอรถนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่รับของนะครับ ของมาจากฝั่งไทยนะครับทุกคน รอเช็คของขึ้นรถนะครับ จะได้ทยอยส่งผู้โดยสารกลับบ้านนะครับทุกคน คนลาวแห่กันกลับบ้านเกือบทุกวันนะครับ นี่เป็นบรรยาบรรยากาศตอนเช้านะครับ อันนี้จะเป็นแม่น้ำของแขวงจำปาสักนะครับทุกคน เมืองลาวเราก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ธรรมชาติ อันนี้จะเป็นแม่น้ำของแขวงจำปาสักนะครับทุกคน เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ยูทูบเบอร์ไทยลาว บรรยากาศตอนเช้าที่แขวงจำปาสักนะครับทุกคน เป็นภาพที่สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่หลักแปดจุดโดยสารแห่กันขึ้นรถกลับบ้านนะครับทุกคน เพราะว่ามันจะมีสองจุดนะครับ ที่ผู้โดยสารจะขึ้นรถกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศที่หลักแปดดาวเฮืองนะครับทุกคน เป็นที่รอรับผู้โดยสารขึ้นรถ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ เป็นบรรยากาศที่ไม่มีผู้โดยสารเท่าไหร่นะครับ อย่าลืมทุกคนเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ไทยลาวด้วยนะครับ